สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมารายงานผลฟุตบอลคู่คืนวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนรายการแรก เชลซีเปิดบ้านเสมอให้กับเอเวอร์ตันไป 1-1 คู่ต่อมาลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไป 3-1 คู่สุดท้าย เลื่อนนะฮะ เลสเตอร์ซิตี้ พบกับสเปอร์แต่คู่นี้เลื่อนการแข่งขันไป ต่อไปเป็นคู่เดอะโคปาเดเรสเปน ดาตาเบราเปิดบ้านเสมอกับเรอัลเบติสไป 2-2 อาเรนเตโรเปิดบ้านแล้วก็เสมอกับบาเลนเซียไป 1-1 ยูดีลาเนราก็เปิดบ้านแพ้ให้กับมายอร์กาไป 0-6 อมอเรียเบต้าเปิดบ้านแพ้ให้กับอาเมเรียไป 1-2 ลูโก้ก็เปิดบ้านแพ้ให้กับมิรานเดรสไป 1-2 ลาคอรุญญาเปิดบ้านแพ้ให้กับโอซาซูน่าไป 1-2 แอตติโกมานซาเปิดบ้านชนะกรานาดาไป 1-0 อันบาเซเต้ เปิดบ้านแพ้ให้กับคาดิสไป 0-1 คู่สุดท้ายแอตเลติโกบาเลเลส เปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ไป 5-0 โอ้โห ต่อไปเป็นคู่โคปาอิตาลีครับ สเปเซียเปิดบ้านชนะเลสเซ่ไป พูดผิดนะครับขออภัย สเปเซียเปิดบ้านแพ้ให้กับเลเช่ไป 0-2 ซามโดเรียชนะโตริโนไป 2-1 นี่คือ ผลฟุตบอลคู่คืนวันที่ 16 ธันวาคม ฝากติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาอ่านผลฟุตบอล คู่ทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับผม